สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเนาะ อ่าชุด อ่าหลักสิบหน่วยบนนะคะ หลักสิบหน่วยบนนะคะ อันนี้เดินดี อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางในการ สลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะต้อนรับวันที่หนึ่งนะคะก็คือมกราสองห้าหกหกนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันแรกของปีหกหกนะคะเพื่อนๆพี่ก็ให้เพื่อนๆพี่ อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำนะคะเพื่อนพี่ แล้วก็โชคลาภนะคะก็ให้ได้เหมือนดังที่ใจคิดใจหวังนะคะอ่าวันนี้เราก็มาต่อกันด้วยหลักสิบหน่วยบนนะคะ หลักสิบหน่วยบนนะคะอ่าชุดนี้นะคะงวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนาคไม่ได้ลงนะคะเนาะเพราะว่ามันติดงานช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเพื่อนพี่ อ่าตัวนี้นะคะนาคได้ลงอยู่นะ เพราะว่าเขียนรอเรืออยู่ออกศูนย์เก้าสามนะคะ เข้าที่หลักสามอันนี้หนึ่งเก้าหกนะคะ เข้าเก้าเข้าเข้าหกนะคะสิบหน่วยเนาะ เข้าเก้าเข้าหกสิบหน่วย แล้วงวดนี้นะคะได้สองได้สามได้เจ็ดได้แปดได้เก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน เนี่ยค่ะ หลักการง่ายๆนะคะ เพื่อนๆพี่ใครที่อยากจะได้หรืออยากจะได้โชคลาภนะคะ หรือ อยากจะฝึกคิดฝึกคำนวณนะคะ ก็คือง่ายๆ ไม่มีอะไรยากในกอไผ่นะคะ ขอแค่ว่าให้เราเป็นคนที่เข้าใจในตัวเลข แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือเอาแบบง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ยุ่งยากนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ดูแบบไหน ถ้าเราได้หลักเลขตรงนี้มาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาชุดชุดไหนก็ได้ที่เพื่อนๆพี่มีนะคะ หรือจะเป็นสูตรของตัวเองก็ได้นะคะ ที่มีนะคะ เนาะ เอาเข้ามาจับในในชุดวัดใจนะคะ อันนี้หลักสองนะคะสองสามเจ็ดแปดเก้านะคะ เราคัดออกมาอันไหนที่มีสองมีสามมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีหกคัดออกมาทั้งหมด นะคะ คัดออกมาเสร็จนะคะ ดับคู่หลักๆเลยนะคะ ดับคู่นะคะ เราเอาดับคู่เข้าไปดับ ดับคู่ต่องวดนะคะ ที่นาคทำเก็บไว้เนี่ย มันจะดับอยู่ประมาณอ่ากี่ชุดอะ สาม นาคไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันกี่ชุดประมาณเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบกว่าชุดหรือสามสิบกว่าชุดนี่แหละ เลข อันนี้เป็นดับคู่นะคะ ดับคู่นะ อันนี้พูดถึงว่าดับคู่นะคะ แล้วก็หาดับเดี่ยวเข้ามาดับนะคะแล้วตัวเลขนะคะเพื่อนๆพี่ๆมันก็จะเหลือน้อยชุดแต่ถามว่าพี่ที่ถามมาในไลน์นะคะว่าสี่ชุดทำแบบไหนอันนี้นะคะนาคขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะคะก็คือไม่ไม่ได้เอาออกเผยแพร่นะคะเนาะเพราะว่าไม่ได้เอาออกเผยแพร่นะคะว่าคือมันทำแบบไหนนะคะอันนี้คือสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะคะหาอะไรคะ
หม้อ เขาทำหมูย่างมีไหมคะหม้อที่เขาย่างหมู
อ๋อไอกระทะหมูย่างใช่ไหม
จ้า
ไป จุดร้านเลย
นะ
เดินเข้าไปเลยไปเดินเข้าไป ร้านหมูย่าง จะเป็นร้อยกว่าแล้วอ่ะ
ผมได้
อ๋อเหรอ
จ้า
เขาว่า
หนูไม่ได้ค่อยตัดยาง
เขาว่าป่าป่ายุบกว่าโดนเหยียบนะ
อันนี้หนูอยู่ตรงม่วงไหม
เหรอใช่ไหม อ๋อน้องง่วงไหมน้องง่วง
เจ๊เจ๊ได้ยินข่าวไหมที่ว่าช้างเหยียบสองคนน้องม่วงไหมปีที่แล้วปีปีนั้นนะ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นะ เขาเป็นญาติเท่าแกหนูเองใช่
เหรอ
ที่เขาเหยียบตา
ป่ายุบเนี่ยก็ตายคาที่เลยอ่ะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ช้างเหยียบ น่าสงสาร หกเจ็ดแปดเก้าสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย
จ้า
โอ้ไม่ถึงสามร้อยเลยอ่ะ
ดีแล้ว
แล้ว
ขายค่าถูกๆหน่อย
แล้ว รองเท้านี่คู่เท่าไหร่ครับ
จ้า
เอารองเท้าใช่ไหมเออเฮ้ยให้เอาแบบนั้นแล้วจะเอาแบบเดิมมันลื่นนะ
ป้ารองเท้าคู่เท่าไหร่ นี่
รองเท้าบอกรองเท้าไม่แพงเดี๋ยวดูให้
เอาแบบนี้เลยเออ เออเอาแบบนี้เลยจะอย่าเอาแบบเก่ามันลื่น
ผมว่า ลองลองซื้อดู
นี่ห้ามันเป็น
สองร้อยเก้าเก้า
ได้ตรงนี้
ผมว่า
พูดจากบาทละปัน
อันนี้บอกอันนี้ของแอดด้าห้าสิบเก้าเอาห้าสิบบาท
จ้าขอบคุณค่ะ
เออปีใหม่
อ้าวไปลูกค้าหน่อย
ครับ
เออปีใหม่ปีใหม่ขายดีขายดี
จ้า ขายดีปีใหม่
ด้วย
เฮงๆรวยๆ
ไอ้รวยๆป่ะ
ปีนี้เงียบขายของอ่ะ เพราะว่าคนเขา
โอ้ตัดยางราคายางก็ไม่ดี
เออยางมันถูก
โอ้ปลายางทุงหนูพอจะได้กินลูกก็เยอะ
โอ้ดีแล้ว ซื้ออันไหนที่เท่าที่จำเป็น อย่าไปซื้อเยอะแยะแล้วเนี่ยผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ผู้หญิงจ้ะมีแต่ผู้หญิงทั้งสามหมด
ผู้หญิงครับ
โว้ยพอแล้วนะไม่ต้องเอาแล้ว
พอแล้วลูกไปเอาแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้วป่ะ
เลี้ยงไม่ไหวแล้วใช่ไหม
จ้ะ กลับบ้านแล้วนะป่ะ
เอออันนี้นี่นี่นี่เอาให้หลาน เอาไปลูก
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิง
ขอบคุณครับ
เอาไปป้าให้
ไอ้เฮงๆรวยๆ
จ้าไปโชคดีโชคดีโชคดี
กลับแล้วจ้า
มาค่ะเนี่ย แล้วก็ ดูเหมือนที่นาคบอกนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ก็คงจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะ แต่พี่ที่ถามมาในไลน์นะคะว่า อ่าสี่ชุดทำแบบไหนนะคะทำให้ดูหน่อยนะคะอันนี้นาคขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะคะ <laughs> สงวนลิขสิทธิ์เป็นเป็นอ่าตัวเลขส่วนตัวไปแล้วนะคะเนาะเป็นสูตรส่วนตัวไปแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ก็กดติดตามไว้นะคะคือไม่ยากนะคะ อ่าบนนะคะบนเนี่ยคือ หลักๆเลยก็คือดับคู่นะคะเพื่อนๆพี่ดับคู่แล้วก็ดับเดี่ยวแต่ดับเดี่ยวเนี่ยคือต้องให้มันแบบเป๊ะๆเลยไม่ให้มันหลุดนะคะแล้วเราเอาเข้ามาดับ แล้วตัวเลขมันก็จะเหลือน้อยชุดแต่ถามว่าแล้วเวลาตีกรอบทำสี่ชุดทำยังไงนะคะก็คืออันนี้น่าก็ไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพื่อนๆพี่เนาะแต่เพื่อนๆพี่ทำอย่างนี้ไปก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันนะคะเดี๋ยวน่าจะทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะเนาะเพราะว่าอ่าช่วงมกรานะคะน่าก็ จะไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วนะคะเพราะว่ามันก็จะเงียบแล้วนะคะก็ ขายปกตินะคะก็คือไม่ได้ไม่ได้ห่อของขวัญไม่ได้อะไรแล้วนะคะก็ อ่า มันก็จะมีเวลาเวลาเยอะ กว่าเดิมนะคะมันก็จะมีเวลา ลง อ่าตัวเลขนู่นนี่นั่นนะคะก็คือมีอะไรก็คือลงลงมานะคะเนาะเพื่อนๆพี่ก็กดติดตามนะคะ ก็ เฮงเฮงรวยๆค่ะ ต้นปี <laughs> งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็คือวันที่สามสิบนะคะ ก็รับทรัพย์นะคะ ก็คือรับทรัพย์ ส่งท้ายนะคะ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็คือเป็น อ่าจำนวนนะคะ ก็คือหกหลักนะคะเนาะก็คือดีใจนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าคือตัวเลขมันไม่ค่อยได้กองนะคะ แต่ไม่ได้กองเนี่ยมันก็ มันก็คือโอเคนะคะ คือตัวเลขที่น่าทำออกมานะคะ ที่ที่งวดที่แล้วอ่ะ คือมันเป็นตัวเลขสี่ชุดนะคะ สี่ชุดถ้าเราเอาดับคู่เข้าไปดับเนี่ย คือมันก็จะดับได้อย่างละชุดสองชุดนะคะ แล้วตัวเลขมันก็จะย่นลงมาให้มันเหลือน้อยชุด เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสนะคะ โอกาสที่เราจะได้คะแนนนะคะ หรือ ตัวเลขมันจะมาเนี่ยคือมันมีมากหลักๆเลยการทำตัวเลขของนาคนะคะ หาตัวเด่นเข้ามาจับแค่นั้นนะคะเนาะพี่ที่ถามมานะคะ เป็นขบวนเลยนะคะ ที่อยู่ในไลน์นะคะ หาตัวเลข อ่าที่ว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นเลขเด่นนะคะ ของของบนนะคะ ก็คือเข้ามาจับแค่นั้น มันก็ จะได้ตัวเลขที่ออกมาแบบเป๊ะๆนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนาคขายของก่อน จ้าเลิกเลยค่ะ